อืมปลาซ่อมรถก่อน
ลิ ลี่หลิน ลูก เฮ้ยเขามองเขาสังเกตใหญ่เลยว่าอะไรวิ่งอ่ะ
ไม่เห็นรถไง
เห็นพี่เคยเห็นรถเปล่า นี่นะคะ ข้างใต้ท้องนะคะมันพูดนะทุกคน เปลี่ยนบรรยากาศเหรอเหม็นหน้า
มีแม่ให้ลูกไหม
ใส่หมวกให้ลูกเลยฝนจะตกละ
ใส่โอ้โห
ดู เฮ้ยเข้าตาน้อง
ใส่
เข้าตาลูก
มันเหม็นควันเลย
หอยลูก เหม็นควันนิดนึงนะไม่เป็นไรนานๆออกมา อ่ะ ฝนมาแล้วทุกคน ตกแน่เลย เออทิวของหัวละ